สำหรับความเป็นมาของพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ แปด นั้น เป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ขนาดสามเท่าของพระองค์จริง พระอริยบททรงยืน ประดิษฐานบนแท่นที่ความสูงระดับเดียวกันกับราวสะพานพระรามแปด เพื่อให้พระบรมราชานุสาวรีย์มีความยิ่งใหญ่สง่างามสมพระเกียรติซึ่งถือเป็นส่วนประกอบหนึ่งของสะพานพระรามแปด ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยพระองค์มีพระราชดำริให้กรุงเทพมหานคร ก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มอีกหนึ่งแห่ง เพื่อบรรเทาการจราจรบนสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า และในวันที่ เจ็ด มิถุนายน ทางกรุงเทพมหานคร ได้ลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อย โดยรอบบริเวณสวนหลวงพระรามแปด เพื่อให้เสร็จทันกำหนดในวันที่ เก้า มิถุนายน
ความพร้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับในการที่จะ รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใน วันเสาร์ที่เก้าที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็ที่ ได้ ในการเดินทางมานี้ก็ได้เห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครในการที่จะ เตรียม ดูแลความสะอาด เตรียมสองข้างทางซึ่งเป็นเส้นทางเสด็จจากโรงพยาบาลศิริราชมานะครับมาสู่ พระบรมราชานุสาวรีย์แห่งนี้นะครับ
โดยภายใต้พระบรมราชานุสาวรีย์ยังได้ถูกออกแบบให้เป็นอาคารอเนกประสงค์บนพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีคุณสมบัติที่ดีในหลายๆด้าน มีบรรยากาศและทิวทัศน์งดงาม สามารถมองเห็นสิ่งก่อสร้างสำคัญทางประวัติศาสตร์ของกรุงรัตนโกสินทร์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามได้หลายแห่ง ตลอดจนเพื่อให้ประชาชนได้ถวายความเคารพและใช้เป็นสถานที่สาธารณะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจ ในการนี้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่โดยรอบบริเวณสวนหลวงพระรามแปด ต่างเตรียมความพร้อมในการรับเสด็จครั้งนี้ด้วยความปลื้มปิติยินดี
ดีใจมากค่ะ ในหลวงจะเสด็จมา <laughs> แถวนี้ <laughs> ความพร้อมก็เตรียมจะใส่เสื้อสีชมพูค่ะ ดีใจน้ำตาไหล
โอ้โหในชีวิตเลย ไม่รู้จะพูดยังไงตื้นตันใจสุดที่เห็นพระองค์ท่านมาพระองค์ท่านอ่ะผมก็ห่วงพระองค์ท่านนะพระองค์ท่านเห็นพระองค์ท่านแข็งแรงผมก็สบายใจ
และนี่เป็นสวนสาธารณะที่ประกอบพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ แปด ประชาชนทั่วไปสามารถใช้เป็นสถานที่พักผ่อนหรือออกกำลังกาย และยังเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่จะได้รำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล ภายใต้บรรยากาศความร่มรื่นและภูมิทัศน์ที่สวยงาม ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ณัฐพล ก้อนทรัพย์ถ่ายภาพ เนื้อแพรพงสุวรรณ เดลินิวส์ทีวี รายงาน